ห้าคำเว้าที่เจ้าบ่ควรเว้าเมื่อลูกถาม ผู้ปกครองหลายคนคงพบเห็นเหตุการณ์ที่ลูกของเฮาถามหลายเกินไป ถามแปลกๆ ถามมะยอกมะแยก ถามในสิ่งที่เฮารู้แต่เขาก็ถาม เช่นว่า คือลูกข้อยมักจะถามคำว่า เป็นหยังฝนคือตก เป็นหยังคนคือถือผ้า เป็นหยังหำคนคือดำ เป็นหยังคนคือมีขนขี้แห้ น้ำผึ้งกับน้ำตาลคือกันบ่ ถามนั่นถามนี่ถามหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกๆท่านรู้บ่ จิตวิทยาศึกษาบอกให้รู้ว่า เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี เป็นระยะที่สมองของเขากำลังปลอดโปร่งและกำลังต้องการเรียนรู้กับพฤติกรรมชีวิตประจำวัน เมื่อเขาเห็นเขาจะสงสัย เมื่อสงสัยเขาจะถาม ฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสดีที่จะเฮ็ดให้เด็กมีความรู้ มีความสามารถ มีความฉลาด และเฮ็ดให้เขาเป็นคนกล้าเว้ากล้าแสดงออกในอนาคต ถ้าหากว่าเขาตอบเด็กบ่ถูกวิธี ก็จะเฮ็ดให้เด็กบ่ได้พัฒนา เป็นคนที่บ่กล้าถาม บ่กล้าประกอบคำคิดคำเห็นเมื่อเขาใหญ่มา ฉะนั้นต่อไปนี้แม่นห้าคำเว้าที่เจ้าบ่ควรเว้าเมื่อลูกถาม หนึ่ง ห้ามเว้าว่า อย่าถามแนวบ่ถาม เมื่อเด็กน้อยตั้งคำถามขึ้นมา นั่นก็เพราะเขาสงสัยเขาอยากรู้ ถ้าหากผู้ปกครองตอบว่าอย่าถามแนวบ่ถาม จะเฮ็ดให้เด็กน้อยงงว่าเอ้าอันใดควรถาม อันใดบ่ควรถาม แล้วจะเฮ็ดให้เขาขาดความมั่นใจใหญ่มากก็จะบ่กล้าถามแปลกๆ ฉะนั้นแทนที่จะบอกว่าอย่าถามแนวบ่ถาม จงให้เว้าว่า โอ้ เป็นคำถามที่แปลกดี เฮ็ดให้เฮาฉลาด สอง ห้ามเว้าว่าบ่ฮู้ ทุกท่าน เด็กจะอาศัยไผเพิงผู้ปกครองเป็นคนทำอิฐในการสอบหาคำตอบในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นเมื่อเขาไปพบเหตุการณ์หรือพฤติกรรมใดหนึ่งที่แปลกๆที่เขาอยากเรียนรู้ เขาจะมาถามผู้ปกครอง ผู้ปกครองบางคนมักง่ายตอบลูกไปว่าบ่ฮู้ เมื่อเขาตอบว่าบ่ฮู้จะเฮ็ดให้เด็กรู้สึกว่าเบิดที่เพิง บ่ฮู้สิไปเพิงไผ และสุดท้ายเขาก็จะบ่มาถามพ่อกับแม่อีก เมื่อเขาบ่มาถามเขาก็ไปโทษเขาว่า คือบ่เห็นมักถาม คือบ่เห็นกล้าเว้ากล้ามีความคิดความเห็น เพราะว่าเขาถามแล้วเราบ่ตอบ ฉะนั้นแทนที่จะตอบว่าบ่ฮู้ให้เว้าว่า ขอไปสอบคำตอบก่อน สาม ห้ามเว้าว่าอย่าถามหลาย การที่เด็กถามหลายหมายถึงเด็กกำลังสงสัยหลาย ถ้าหากเขาไปบอกเขาว่าอย่าถามหลายได้เฮ็ดสีหน้าหาย จะเฮ็ดให้เด็กขาดความมั่นใจและเฮ็ดให้เขาคิดว่าการถามหลายนี่มันผิด ສະນັ້ນເມື່ອເຂົາໄປໂຮງຮຽນ ຫຼືໄປເປັນພະນັກງານ ເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈຫຍັງ ເຂົາກໍຈະບໍ່ກ້າຖາມຫຼາຍ ແລະການຖາມຫຼາຍອາດຈະເຮັດໃຫ້ເຂົາຄິດວ່າເຂົາຫັ້ນໂງ່ ສະນັ້ນແທນທີ່ຈະບອກວ່າຢ່າຖາມຫຼາຍ ແຕ່ຈົ່ງບອກວ່າການຖາມຫຼາຍເຮັດໃຫ້ເຮົາສະຫຼາດ ສີ່ ຫ້າມເວົ້າວ່າໜ້າເບື່ອ ການທີ່ຜູ້ປົກຄອງຕອບວ່າຖາມຫຼາຍໜ້າເບື່ອ ຈະເຮັດໃຫ້ເດັກຮູ້ສຶກວ່າສິ່ງທີ່ເຂົາຖາມນັ້ນມັນຜິດ ແລະສ້າງຄວາມລຳຄານໃຫ້ຜູ້ອື່ນ ສຸດທ້າຍເຂົາກໍຈະເປັນຄົນທີ່ບໍ່ກ້າຕັ້ງຄຳຖາມ ໃຫຍ່ມາກໍຈະເປັນຄົນທີ່ບໍ່ມີຄວາມໝັ້ນໃຈ ເພາະຖ້າຖາມອອກໄປຢ້ານໝູ່ໜ້າເບື່ອ ສະນັ້ນຫ້າມເວົ້າຄຳວ່າໜ້າເບື່ອ ແຕ່ຈົ່ງໃຊ້ຄຳວ່າເປັນຄຳຖາມທີ່ໜ້າສົນໃຈ ຫ້າ ຫ້າມເວົ້າວ່າຢ່າມາຖາມ ບໍ່ເຫັນບໍ່ກຳລັງເຮັດວຽກ ຜູ້ປົກຄອງຫຼາຍຄົນອາດຈະພົບເຫັນເຫດການກຳລັງກຽມບົດລາຍງານ ກຳລັງທີ່ເຮັດວຽກໃຫ້ຫົວໜ້າຢູ່ ລູກພັດແລ່ນມາຖາມ ເມື່ອຖາມໄປແລ້ວກໍອວຍໜ້າກັບໄປຫາລູກເວົ້າວ່າຢ່າມາຖາມຫຼາຍ ບໍ່ເຫັນບໍ່ກຳລັງເຮັດວຽກ ການທີ່ຕອບໄປແບບນີ້ຈະເຮັດໃຫ້ເດັກໝົດທີ່ເພິ່ງ ຢ່າລືມວ່າການທີ່ເດັກມາຕັ້ງຄຳຖາມໃຫ້ເຮົາ ນັ້ນຄືໂອກາດທອງທີ່ລູກກັບພໍ່ກັບແມ່ຈະໄດ້ແລກປ່ຽນບົດຮຽນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ສະນັ້ນການທີ່ເຮົາຈະຕອບແບບນັ້ນຈະເປັນການກີດກັນບໍ່ໃຫ້ລູກກ້າມາຖາມເຮົາອີກ ສະນັ້ນຫ້າມເວົ້າຄຳວ່າຢ່າມາຖາມຫຼາຍ ບໍ່ເຫັນບໍ່ຄາວຽກ ໃຫ້ເວົ້າວ່າຂໍພໍ່ກັບແມ່ເຮັດວຽກກ່ອນ ແລ້ວຈະຕອບນຳຫຼັງ ສະຫຼຸບແລ້ວທຸກໆທ່ານ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຕ້ອງການໃຫ້ລູກເຮົາເປັນຄົນກ້າຖາມ ກ້າເວົ້າ ກ້າວ່າ ກ້າປະກອບຄຳເຫັນເມື່ອເຂົາໃຫຍ່ມາໃນກອງປະຊຸມ ເມື່ອລູກຖາມຕອນຍັງນ້ອຍ ຫ້າຄຳເວົ້າທີ່ເຮົາບໍ່ຄວນເວົ້າ ນັ້ນກໍຄື ໜຶ່ງ ຫ້າມເວົ້າວ່າຢ່າຖາມແນວບໍ່ຖາມ ແຕ່ຈົ່ງໃຫ້ເວົ້າວ່າເປັນຄຳຖາມທີ່ແປກ ສອງ ຫ້າມເວົ້າວ່າບໍ່ຮູ້ ແຕ່ຈົ່ງເວົ້າວ່າຂໍຕິດໜີ້ຄຳຕອບນີ້ກ່ອນແລ້ວຈະມາຕອບນຳຫຼັງ ສາມ ຫ້າມເວົ້າວ່າຢ່າຖາມຫຼາຍ ແຕ່ຈົ່ງເວົ້າວ່າການຖາມຫຼາຍເຮັດໃຫ້ເຮົາສະຫຼາດ ສີ່ ຫ້າມເວົ້າວ່າໜ້າເບື່ອ ແຕ່ຈົ່ງເວົ້າວ່າເປັນຄຳຖາມທີ່ໜ້າສົນໃຈ ຫ້າ ຫ້າມເວົ້າວ່າບໍ່ເຫັນບໍ່ກຳລັງເຮັດວຽກ ແຕ່ຈົ່ງໃຫ້ເວົ້າວ່າແລ້ວພໍ່ກັບແມ່ຈະໄປຕອບນຳຫຼັງ.